เทนฮากเชื่อ ซานโช่จะกลับมาฟิตทั้งร่างกายและจิตใจ เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดช่วงเวลาของจาดอน ซานโช่ในการกลับเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยู เนื่องจากตอนนี้นักเตะกำลังต่อสู้กับปัญหาทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับซานโช่โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงทัวร์ปรีซีซั่นและออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่ง แต่เขากลับพลาดเข้าร่วมทีมชาติอังกฤษในชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกของแกเร็ธ เซาเกต ซึ่งเรื่องนี้เทนฮากยอมรับว่าซานโช่สูญเสียความมั่นใจและสภาพร่างกายก็ไม่ฟิตพอที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมช่วงฤดูหนาวของแมนยูที่สเปนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยตอนนี้ซานโช่กำลังเข้าโปรแกรมการฝึกอบรมเป็นรายบุคคลกับโค้ชในฮอลแลนด์ เพื่อรีดความเก่งและสร้างความมั่นใจกลับคืนมา จากรายงานข่าว เทนฮากกล่าวว่า เราไม่ได้เห็นเขาในเกมล่าสุดกับยูไนเต็ด เนื่องจากเขาไม่อยู่ในสภาพความฟิตเต็มร้อย และตอนนี้เขาอยู่ในโปรแกรมส่วนตัว เราต้องการให้เขาผ่านเรื่องนั้นไปให้ได้ และหวังว่าจะได้พบเขาในเร็วๆนี้ เราต้องการนำเขากลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ผมไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ นายใหญ่แมนยูกล่าวทิ้งท้าย